อากาศมันเย็นนะคะ อากาศเย็นมาก อันนี้พี่ณีก็ตื่นมาแต่เช้า เขายังนอนกันอยู่ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านทุกคนนะคะ เช้านี้พี่ณีก็มีเรื่องมาพูดมาคุยมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เรื่องพวกขุนแผน <laughs> พวกขุนแผน หน้าก็จะบวมๆ หน่อยนะคะทุกคน เพราะอยู่บนเขา อยู่บนเขาอากาศมันหนาวเย็นนะ มาเล่าสู่กันฟังเรื่องของพวกขุนแผนนะคะทุกคน เมื่อคืนนี้เราไปทานอาหาร เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อคืนเราไปทานอาหารตอนกลางคืนกันนะ แล้วทีนี้เราก็จะไปกันสี่กลุ่มนะคะ สี่กลุ่ม คือสี่กลุ่มคืออะไร พวกเราอยู่กันตรงนี้ เขาอยู่กันสามคนใช่ไหมคะทุกคน แล้วสามคนแล้วก็จะมีเพื่อนของเขาอีกสองคน แต่ว่าได้บ้านอยู่อีกหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งนะคะทุกคน แล้วเสร็จแล้วเพื่อนเขาก็จะตามมาอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ สองคนนะ ผู้หญิงกับผู้ชาย เขาก็ตามมาเจอกันนะ แต่เขาได้โรงแรมนะ เขาพักโรงแรม เขาไม่ได้พักอพาร์ตเมนต์เนาะ เขาพักโรงแรม เหตุมันเกิดว่าเราไปทานอาหารค่ำกันเมื่อคืนนี้ เราไปทานอาหารค่ำกันเมื่อคืนนี้ เราก็ได้ไปเจอกันกับเพื่อนของเขาเนาะ ที่มาด้วยกัน พี่ณีไม่เคยรู้จักนะ ที่ไปพักอีกหนึ่งหมู่บ้านหนึ่ง แล้วก็เจออีกสองคนที่เขามาตามทับมาตามหลังอีกนะคะ แต่ว่าเขาพักที่โรงแรมแล้วเราก็นัดกันทานอาหารค่ำ พอไปทานอาหารค่ำกัน เราก็จะได้เห็น ได้ทำความรู้จักกับคนอีกสี่คนที่พี่ณียังไม่ได้รู้จัก เหตุมันก็เกิดตรงที่ว่า อีกคู่หนึ่งเขามีความสุขดีนะคะทุกคน คือเขาเป็นผู้ชายอายุเยอะแล้วนะคะ เกษียณ แล้วเขาก็มีแฟนนะ เขามีแฟน เรามาพูดถึงกลุ่มที่ว่าเราเดินทางมาวันเดียวกัน แต่พี่ณีเรายังไม่ได้เจอกัน เพราะพี่ณีไม่ได้ไปเล่นสกี แล้วพี่ณีก็ไม่สบาย ก็ได้ไปเจอกันทำความรู้จักกัน อันนี้เราจะเล่าถึงกลุ่มนี้ คู่นี้นะ คู่นี้ที่เรามาเดินทางมาวันเสาร์ แต่มาคนละเวลากัน ผู้ชายคนนี้เขาก็อายุ 67 นะคะทุกคน แล้วผู้หญิงก็อายุ 58 <laughs> คู่นี้เขาน่ารัก คู่นี้เขาน่ารักมาก แล้วก็พูดถึงคู่ที่เดินทางตามมาเมื่อวานนี้นะคะ ที่เขาตามมา ผู้ชายอายุ 67 นะคะ แต่ผู้หญิงอายุ 28 นะคะทุกคน <laughs> ยังไม่ถึง 30 เลยนะ สวยมาก สวยหรูแพงนะ แพงมาก ดูท่าทาง ผู้ชายก็หน้าตาดี แต่ผู้ชายคนนี้พี่ณีรู้จักเคยเห็นกันสองสามครั้ง เคยไปทานอาหารวันเกิดของพี่ณี แต่ว่าเขายังดูอ่อนกว่าวัย ยังไม่เหมือนอายุนะคะ เขาดูดี และการทานอาหารของเมื่อคืนนี้เนาะ พี่ณีไม่ได้ถ่ายรูป ไม่ได้ทำวิดีโออะไรเลย เพราะว่าการที่ว่าเราจะไปถ่ายทำอย่างนั้นมันก็ไม่ได้เนาะ ยังเอาเรามาพูดถึงคู่ของพี่ณีกับป๋าเหล่ เราจะหยอกล้อกันนะคะ เราจะหยอกล้อกันอย่างมีความสุข เรากับเพื่อนของเขา เพื่อนที่เรามาพักอยู่ด้วยกันนะก็จะสนิทกันกับพี่ณีมาก เราจะไม่เครียด เราจะสนุกกันมาก แต่เพื่อนของป๋าเหล่ที่มากับพี่ณีนี่เขาไม่ยอมมี เขาไม่เคยมีแฟน เขาไม่เคยแตะต้องผู้หญิงเลยนะคะ ตั้งแต่เขาเริ่มโตขึ้นมาเกิดมาเขาก็ไม่เคยคิดที่จะมีผู้หญิง ไม่เคยคิดที่จะมีเพศสัมพันธ์กับไม่ว่าหญิงว่าชาย เขาครองโสดของเขาแล้วเขาก็ดูแลแม่ของเขา แม่ของเขาก็อายุ 94 ปี เขาก็จะใช้เวลาดูแลแม่เขา เขาจะไม่มีเรื่องของผู้หญิง เขาจะสามารถคบกับคนได้ทุกคนนะคะ สามารถคบกับคนได้ทุกคนไม่ว่าหญิงไม่ว่าชาย ส่วนใหญ่เขาจะมีแต่เพื่อนผู้หญิงนะ เราก็มองไม่ออกว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เราสามคนอยู่ด้วยกันนี่เราจะสนุกกันมาก เราจะมีเรื่องเฮฮากันคุยกันเนอะมีแต่เรื่องขำนะทุกคน เราพอเราไปเมื่อคืนนี้เราไปนั่งทานอาหาร คู่ของเพื่อนของเขาที่มีอายุ เขาก็เห็นพี่นีเขาก็ชอบนะคะ เขาชอบแล้วเขาเหมือนก็จะมีความสุขไปกับเราด้วย เหมือนว่าจะมีความสุขไปกับเราด้วยเนาะเขาขำสนุกกับพวกเราไปด้วยเนาะ <laughs> แต่ว่าผู้เฒ่าขุนแผนเฒ่านะคะ อีกคนหนึ่งที่ตามมาเมื่อวานนี้ ได้ภรรยาสาวก็เหมือนว่าผู้หญิงจะอึดอัดนะคะ อยู่ในกลุ่มของคนแก่นะคะทุกคน <laughs> เหมือนว่าเขาจะอึดอัดตอนนี้ เขาจะแต่งตัวสวยดีดูแพงนะ เขาจะแบบว่าไม่ค่อยยิ้ม เขาจะนั่งแบบว่าระวังแบบ มาดนะ เมื่อคืนก็อยู่ทานโรงแรมชื่อดังนะ ชื่อดังของ เมืองนี้เนาะ ของเมืองครีซง ผู้หญิงก็จะมองพวกเราเนาะ เขาจะมองพวกเราว่า เออ ทำไมการแต่งตัวของพวกเรามันธรรมดาจังนะคะทุกคน แล้วคู่ของเขาจะแต่งตัวดีนะ คู่ของเพื่อนที่ตามมา เราภรรยาเด็กนะ 28 29 ปีประมาณนี้นะคะทุกคน เขาก็จะแบบ อึดอัดนะ เขาก็จะสวยนะคะ เขาจะแต่งตัวดีมากนะ กินเหอะอะไรเงี้ย เขาจะกินแบบผู้ดีนะ เขาจะกินแบบระวังแบบคนสวยนะคะทุกคน แต่เขาไม่ค่อยยิ้ม เขาไม่ค่อยยิ้มมากแล้วตอนนี้ การที่ว่าพวกเราก็จะสนุกกันเด็กคนนี้เขาก็จะอึดอัด เด็กผู้หญิงคนนี้ก็จะเหมือนอึดอัดนะคะ อึดอัดมากโดยที่ว่า คำการสน การสนทนา มันจะ ไม่มีสำหรับผู้หญิงคนนี้ เพราะเขาทำตัวเป็นผู้ดีเกินเขาทำตัวเหยียบดินไม่ได้นะคะทุกคน ก็เลยพวกเราก็เลยได้แต่สนุกกันก็ขำ พี่ณีก็ ต้องไม่พูดอะไรมากนะนอกจากจะดักทีละนิดนะคะแล้วก็ใครพูดอะไรมาพี่ณีก็จะหัวเราะจะขำไปเรื่อยๆ ปาเล่ก็มีความรู้สึกว่า จับมือพี่ณีไม่ห่างนะคะ จับเอาไว้แล้วก็มองพี่ณีเหมือนภูมิใจนะคะทุกคน เหมือนภูมิใจแล้วก็แบบ ยิ้มตลอดแล้วก็ การ ทานอาหารค่ำคืนก็ผ่านไป นะคะ ผ่านไปโดยที่ว่า ผู้เฒ่าขุนช้างแก่ <laughs> ขุนแผนแก่ ได้เมียเด็ก เหมือนไม่มีความสุข เหมือนโดนตบหน้านะคะ เหมือนกับว่าจะ เหมือนไม่มีความสุขนะยิ้มแบบไม่มีความสุขเห็นเพื่อนเขาเฮฮากัน แต่ตัวเอง จะต้องคอยโอเด็กนะคะโอ คือว่าจะพูดอะไรก็กลัวผิดนะเห็นเด็กทำท่าไม่พอใจอะไรก็ เออไม่ค่อยพูดนะก็จะนั่งฟังแล้วก็จะไม่กล้าเฮฮากับพวกเราแต่พวกเราสนุกนะคะ กับเพื่อน ของเราเราห้าคนเราสนุกกันมาก เราก็เข้ากันได้ เพราะพี่นีเป็นคนเข้ากับคนได้ แล้วการทานอาหารก็เสร็จเราก็แยกกันกลับนะเราก็วันนี้เขาจะนัดกันไปเล่นสกีนะคะไปเล่นสกี แล้วก็จะไปทานอาหารเที่ยงด้วยกัน แต่พี่ณีขอตัวไม่ไปนะคะพี่ณีขอตัวเป็นจะไปเดินเล่นคนเดียว ไปหาถ่ายทำวิดีโอ แต่ตอนที่เรากลับมาบ้านนี้มาถึงที่พักของเรา เพื่อนของเขาเพื่อนของป๋าเหล่ที่เรามาด้วยกันน่ะ เขาก็จะเป็นคนสนุกเขาก็จะพูดอะไรเราก็จะขำแล้วทีนี้ป๋าเหล่ก็ได้พูดขึ้นมา คำหนึ่งพอเรามานั่งที่ถึงบ้านแล้ว เราก็มาดื่มน้ำชากันต่อนะคะป๋าเหล่ก็บอกว่าขอบคุณมาก นี่ฉันขอขอบคุณมากที่ทำให้ฉันมีวันนี้ เธอกลับมาหาฉันอยู่กับฉันแล้วว่าวันนี้เธอมายืนอยู่กับฉัน เธอมาเที่ยวกับฉัน ฉันขอขอบคุณมาก ฉันมีความสุขเหลือเกินที่เธอมากับพวกฉันและมาอยู่กับฉันมาเคียงข้างกับฉัน มาทำให้ชีวิตของฉันที่พักผ่อนวันนี้ฉันมีความสุข แกพูดต่อหน้าเพื่อนแกที่เรามาพักด้วยกันนะคะทุกคน แล้วเขาก็คุยกัน เพื่อนที่เขามาพักกันเนี่ยเขาไม่เคยมีผู้หญิงก็ไม่เคยมีแฟน แต่เขาก็จะได้รับฟัง เรื่องราวของเพื่อนๆก็คุยเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องอะไรกันนะแกก็จะมีแต่เรื่องขำๆเรื่องอะไร คือว่าเขาไม่มีความทุกข์เรื่องผู้หญิงผู้ชายนะคะเขาจะไม่มีความ ทุกข์เรื่องคู่ครองนะเพราะเขาใช้ชีวิตเดี่ยวมาตลอด คือมีแต่เพื่อนไม่มีแฟน เขาก็ครองความบริสุทธิ์ของเขามาจนถึงอายุ65นะคะ เพื่อนคนนี้นะ แต่เขาเจ้าสำอาง เขาดูไม่เหมือนอายุนะคะทุกคน 65 แล้วเขาจะเกษียณแล้วนะคะ เขาก็ไม่เคยมีเมีย เขาก็จะไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับการ เขาไม่รู้นะคะว่าการคนที่เขามี ความรักเขามีคู่ชีวิตเขาเป็นยังไง แต่เขาได้รับฟัง พี่นีเขาฟังปาเล่พูดนะปาเล่บอกว่า เพื่อนของฉันน่ะ เขาไม่เคยมีผู้หญิง อายุรุ่นราวคราวเดียว เขาขยะแขยงผู้หญิงแก่นะคะ ผู้หญิงเฒ่านะเขาบอกเขาไม่สามารถที่จะแตะต้องเนื้อตัวผู้หญิงมีอายุ ได้ ผู้หญิงเลยจาก30 40ไปแล้วเขา ไม่ใช่ ผู้หญิงเลยจาก40ไปแล้วเขาไม่สามารถที่จะ เกี่ยวข้องยุ่งได้ถูกเนื้อต้องตัวได้มีเพศสัมพันธ์ได้ ชีวิตของเขามีอยู่แต่ว่า กับผู้หญิงเด็ก เขาก็งงกับป๋าเหล่นะคะว่าป๋าเหล่อยู่กับผู้หญิงในวัย 60 ได้ยังไง ป๋าเหล่ก็พูดให้ฟังเมื่อคืนนี้ว่า เพื่อนฉันน่ะชอบว่าฉันว่าฉันน่ะมารักผู้หญิง แล้วก็อายุเยอะ อายุ 60 เธอสามารถอยู่ได้ไงทำไมไม่ใช้ เพราะอยู่กับการที่ว่าอายุเยอะไปอยู่กับผู้หญิงวัยเดียวกันมันไม่สดชื่น ป๋าเหล่บอกว่าฉันสดชื่นฉันอยู่กับมันฉันมีความสุข อีนี่ <laughs> มันไม่ใช่เหมือนคนแก่นะ <laughs> อยู่กับมันตรงไหนฉันก็มีความสุขไม่ว่าจะไปขึ้นเขาลงห้วย มันทำให้ชีวิตมีความสุข ฉันก็เลือกเขาแล้วฉันหยุดอยู่ที่เขาแล้ว ทั้งๆที่ว่าเขาพยายามที่จะป้อนเด็กผู้หญิงคนนั้นที่พี่นีไปเห็นให้ป๋าเหล่ป๋าเหล่ก็ไม่เอาเพราะป๋าเหล่รู้ว่าจุดจบจะเป็นยังไง ถ้าป๋าเหล่ไปกับผู้หญิงคนนั้นก็จะต้องหมดเนื้อหมดตัวแล้วก็จะไม่มีความสุขเพราะเด็กเขาจะเอาแต่ใจตัวเองนะคะทุกคน ป๋าเหล่ก็เลยบอกว่าฉันดีใจที่นี่ก็ยกโทษให้ฉันให้อภัยฉันก็กลับมากับฉันแล้ววันนี้มามีเขาตลอด10 วันที่ฉันจะอยู่ตรงนี้ฉันไม่เคยเบื่อการอยู่กับผู้หญิงแก่อย่างอีนี่แกพูดอย่างนี้เนาะพี่นีก็มองหน้าแกเนาะแล้วก็เพื่อนแกก็นั่งฟังด้วย <laughs> แล้วก็เราก็ขำกันเราก็สนุกกันนะ แล้วตอนนี้เขาก็คุยกันว่าเพื่อนของเขาคนเนี้ยเขาได้แฟนเมียนะคะตอนนี้เมียเขาอายุ 45 ปีแต่เขาพอเมียเขาอายุ 40 ปุ๊บเขาขอหย่าภรรยานะคะทุกคนหย่าแล้วเรื่องราวมันคลาคาซังนะตอนนี้ผู้หญิงอายุ 40 ฝ่าแล้วแต่ยังไม่สามารถที่จะหย่ากันได้เพราะว่าเรื่องราวมันจบยากนะถ้ามีลูกมีเต้าด้วยกันเขาก็แยกกับภรรยาเขามาได้ 5 ปีเขาก็ไปเปลี่ยนผู้หญิงเด็กคนนู้นเปลี่ยนผู้หญิงเด็กคนนี้แต่สงสัยผู้หญิงเด็กคนนี้จะเป็นอะไรหน่อยนะคะทุกคนก็นี่แหละค่ะเอามาเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวของผู้ชายเฒ่าอยากได้เมียเด็กแล้วก็ไม่สามารถที่จะมีผู้หญิงแก่ได้อย่างแต่ป๋าเหล่ยอมรับว่าคงคิดว่าแกลองมาแล้วแกไม่มีความสุขแกถึงได้อยู่กับพี่นีถึง 8 ปีนะทุกคนนี่ก็เข้า 8 ปีเนาะมันก็จะเลย 8 ปีมันก็เลยกลายเป็นว่าแกรู้ว่าแกอยู่กับใครแกมีความสุขเพราะว่าแกบอกบั้นปลายชีวิตของแกแก แกเป็นคนที่แบบ ไม่คิดว่าอายุเยอะอายุน้อย เพราะแกก็แก่ แกก็บอกแกก็ไม่ได้ว่าแกจะเป็นหนุ่ม แล้วแกก็ไม่ได้ว่าแกจะเข้มแข็ง แข็งแรง เกี่ยวกับการบนเตียงนะคะทุกคน แกก็เลยมานั่งคิดว่า จะเลือกเดินควงกับผู้หญิงเด็ก หรือว่าควงกับผู้หญิงแก่ แล้วเรามาเจอผู้หญิงแก่อย่างอีณี <laughs> เราจะปล่อยหลุดมือได้ไง เพราะมันไม่เหมือนในอายุของมัน แล้วมันเข้มแข็ง มันมีเข้ากับทุกคนได้หมด รู้จักสัมมาคารวะ รู้จักทุกอย่าง ไม่ว่าจะไปตรงไหน คือเอาตัวรอดได้ แล้วก็มีความสุข สามารถทำกับข้าว สามารถที่ว่าจะทำอะไรได้ คือว่าไม่มีเรื่องราวที่จะให้ทุกข์ใจเลยนะคะ ไปกับพี่ณี อันนี้แหละค่ะ คือการมาเล่าสู่กันฟังว่า ขุนแผนกลับใจนะคะทุกคน ขุนแผนกลับใจ เราก็จะดูป๋าเหล่ต่อไปว่า แกจะมีเรื่องราวอะไรในตัว เพราะว่าแกอ้วนขึ้นเยอะนะคะทุกคน เพราะว่าแกกินเยอะ แล้วแกก็อายุเยอะขึ้นนะคะ อายุก็จะ 68 แล้วนะคะ แต่เข้าอีก 2 ปีแกก็จะเข้า 80 แล้ว แกมีแรงเดินได้วันนี้แกก็โอเค เราก็ลองดูว่า เขาจะอยู่กับผู้หญิงแก่ได้นานแค่ไหน แล้วเขาจะเป็นยังไงนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเล่าสู่กันฟังเรื่อง ผู้ชายมีอายุ แล้วก็อยู่กับผู้หญิงเด็ก ความสุขมันต่างกันแค่ไหนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ